สวัสดีครับผมปอนครับ
สวัสดีครับ โอครับ
กิฟค่ะ
อยู่กับพวกเราสามคนอีกครั้งนึงผมกับช่อง IPOND TV นะครับ นี่ก็จะเป็น reaction กับแอนิเมะผนึกเทพบัลลังก์ราชันใน อี พี ที่ เจ็ดสิบห้า นั่นเองนะครับผมก็ช่วงนี้มากันแบบรัวๆเลย เพราะว่าเรื่องราวกำลังสนุกเข้มข้นมากเนาะแล้วก็เมื่อ
อืม
อี พี แล้วก็จบที่แบบว่าอ่ะก็จบไปแล้วกับการที่พวกโจรมันก็จะมาบุกปล้นใช่ไหม
อืม
อือหือ
ก็เจอพลังคำเอ่อพลังต้องห้ามไปวิชาต้องห้ามไปเนาะโอ้โหแบบอลังการงานสร้างสุดๆ
อ่าฮะ
ได้
เนาะแล้วก็ไปจบตรงที่ว่าแบบว่าเขาเฉินก็มองสองคนน้องก็มอง
อืม มอง
เออก็ไม่รู้ว่าคิดอะไรกันอยู่เนาะนะครับผมโอเคก็เดี๋ยวไปดูกันต่อเลยนะผมที่ช่องตัวอนิเมะเรื่องนี้ใน อี พี ที่ เจ็ดสิบห้า นะครับ
亵渎月的一切非礼，接受月之惩罚。
อืม
方圆几百里的魔族几乎
อืม
รีรัน
瞬间全解决了。
ดีกันแหละ สงครามของจริง อืม
糟了，禁咒威力太大，这里马上就要塌了。
โอ้ย
在那边，快！
โอ้
月姐，我们快走吧。
โอ้โอ้ยโอ้ย
难道这次真的要死在这里了吗？
ป้องกันให้
โอ
เออ้โอ้ย
ย
โอ้ย
灵儿，这危险，我们赶紧走。
โอ้โหอิงเหรอ
จับไปเลย
เออ อุ้มไปเลย
司马迁，合力先把婴儿送出去。
ไปลุกออกไปก่อนลุก โอ้ย
โยน
ส่งในส่ง
ส่งในส่งอีกทีนึง ไปก่อนไปก่อน
能成功吗？
โอ้ โอ้ โอ้ย เอาทันไหมทันโอ้
可恶，这么高，没长翅膀
ออกไปไม่ได้วะ
皓月的漂浮术也无法带走所有人。
麦的，麦的，麦多，
แม็กดาวมีอะไรลูก
现在要吃毛巾，麦的，
เอาเว้ย
มาปล่อยปลดปล่อยออกมา
แม็กดาวโชว์หน่อยแม็กดาว
เออ
婴儿，
ปรากฏภาพเฮ้ย
มาแล้วจ้า
จะช่วยบินป่ะ
เอาว่า ช่วยบินแน่เลย ทุกคนน่ะ
个五阶召唤师现在有什么用？他还能飞不成？
รู้ได้ไงแม่ใจเย็นก่อนโอ้
不，这是
เฮ้ย
โอ้ย
逆天魔龙。
มังกรอสูรพิงฟ้าเอ้ยมาไงเนี่ย
ก่อนสุดฟ้า อัญเชิญมาค่ะ
เอออัญเชิญมา
笑笑，这是你的守护者。不是啊，月姐，这个好像是假的，他身上没有逆天魔龙的气息。麦兜，
อ๋อแมงดาวจำแรงได้นี่เออว่ะ
เออ
อ่า
<laughs> 大家不要怕，这是麦兜变的，快上来！
快，所有人到黑龙山上去！好家伙，这下咱们得救了！
ไป ไปเร็วไปเร็ว ต้องเกาะไป
彩儿，跟我来！
โอ้ ลินซินยังไง
林心，快走，这里马上就要塌了！
ไปไปด้วยเออไปไปก็ทุกคนไปเร็ว
ไปเกาะก่อนเกาะไปเร็ว เออไปให้หมดไป
救命！放开我！
โอ้
ฮึบ ไป
ไป
โยน
เออ
快上，快上来！
โอ้ โอ้ โอ้ย
เอา
โดนเลย
ชนแม่งเลย
ชนแม่งเลย
逆天魔龙，这是逆天魔龙，是魔神皇陛下的逆天魔龙。
โอ้โห
见魔龙，如见陛下。
ไม่รู้แล้วว่าเป็นของปลอม เออเออเอาเออส่งเลย
น้องส่งฟาบาท
ดีส่งซะ มันจะสวยว่ะ
太好了，终于得救了！
อ๋อมันไว้สับของราชันเทพอสูรเหรอ
弟弟，你吓死我了！
เออ
姐，
ที่เราเห็นบ่อยๆอ่ะ
我没事。
ที่เราเห็นบ่อย
อืม
天哪，
แต่นั่นก็บอกเป็นคู่หูของไอ้น้องคนนั้น
我居然能站在逆天魔龙的身上！
ๆเออของน้องอะ
团长，
好险啊！啊，就差那么一点儿。哎，也多亏了婴儿妹妹和麦兜，要不然我们可就永远埋在里面了。一头小猪，居然能变成翱翔天际的巨龙。
这下你们知道麦兜的厉害了吧？任何生物，哪怕是九阶的黑龙，麦兜只要看过一眼就能变换成他们
อ๋อเคย
เคย
的样子。
เห็น
เห็น
อืม
虽然变化而成的黑龙没有任何实力，只能飞一飞吓吓敌人，而且还需要消耗大量的魔晶和灵力来维持。但等以后麦兜进化到高级，也许能变换成真正的逆天魔龙哦。
ได้ยินแล้ว
看你还敢不敢再说要把麦兜做成烤乳猪！
啊！
<laughs>
前面就是那里克行省的边界，出了那里克行省，
ทนนาริก
我们就彻底安全了。
เออแต่เขาบอกว่าเป็นคู่หูของคนนั้นเนาะหรือมีความสัมพันธ์อะไรกับราชันเทพอสูรปะเนี่ย
อืม
彩儿，我们是猎魔团的身份绝不能暴露。刺客殿有没有一些秘籍可以？
มองข้างหลัง มอง
เล่เล่เล่
ระแวงว่าจะฆ่ากูปะวะอะไรอย่างงี้
哎，来啊！
กลับล่างละ เออนำส่งแม็กดาวซะ
我这真好。
เฮ้ยเฮ้ยอะไรกันอีกอะ
อะไรวะ
感谢各位的救命之恩。
อืม
คิดอะไรอยู่
พูดออกมา
อุ๊ย
อุ้ย
别急着感谢。
อุ๊ย อย่าอย่าอย่า อ้ารู้ทัน
เป็นทีมล่าสุดเนี่ย
毕竟人魔不两立。
你想干什么？放开月姐！
อย่านะ นี่ โอ้ย
บอก
แอก
นอนดีกว่า
月魔族的小姐，
คุณบวยเผาอสูรจันทรา
年轻的猎魔团团长阁下，我可以保证，绝不泄露你们的消息。
我从不相信魔族的保证。
อุ้ย
เป็นวิชาอะไร
อะไรสักอย่างหนึ่ง
ให้ลืมเหรอ
你们
เป็นไปได้
对我做了什么？寻回之禁，
ข้อห้ามแห่งวัฏจักร
我在你的心脏里种了一根同样的灰冥之针，
โอ้
只要我引动禁制，
อ่า
无论你身在何处，
ห้ามพูด
你的心脏都会被瞬间碾碎。
โห
而且只有我能解开这个禁制。如果我死了，禁制就会立刻触发。
โคตรโหด โอ้โห
就算是魔神皇也救不了你。那这个禁制怎样才能解除？只要你每年见我一次，
ปีละครั้ง
禁制就不会发作。
เออเหมือนโดนยาพิษ
前提是我一直没死。但想完全解除，等到魔族彻底毁灭的那天吧。你
โอ้โห
欺人太甚！
ทำอะไรไม่ได้ด้วย
现在你们的命都在我手里，你有什么资格讲条件？
เออโอ้ย ให้มันรู้ซะบ้าง
นี่
เออแอคละ
ทำอะไรไม่ได้
人魔不两立，我绝不会泄露你们的身份。此外，我还会尽力帮助你们，确保你们不会死得太早。我猜你们还要继续在魔族禁地行动，这里面的道具能帮你们伪装成魔族，
อืม
躲避风险，没有魔族敢阻拦你们。
的确，没有了商会掩护，我们在魔族的行动并不方便。我们现在在魔族那里克星上的边境，接下来，不管是继续深入魔族腹地完成任务，还是绕道避开那里克星上的魔族，直接返回联盟，都要在魔族范围内走很长一段距离。
อืม
อืม
而有了这个伪装，我们前往微笑洞穴路上的风险就可以大大降低。感谢你的帮助，月夜会长。我们还有任务在身，就此别过。
อะไรอ่ะ
等一等，
我的时间不多。
至少告诉我你的名字吧，或者你想让我叫你主人？
แรงมาก
แรงเกิน
龙皓晨。
แรงเกินเปิดตัวแรงเกิน
เห็นสายตาหรือยัง
好的，龙皓晨。
อืมกูว่าชอบแล้วล่ะถ้าอย่างนี้
临走之前，可以再帮我一个小忙吗？
你说，
麻烦打晕我的属下。我有一种抹除记忆的技能，
อ๋อ
อืม
抹掉他们的记忆，才能绝对确保你们的安全。
เออใช่รับประกันเขาเองด้วยอุ๊ยโอ้โหยังไวโอ้ย
这个没问题。
วันนี้ก็แรงเหลยเกิน
แม่หยวนหยวน
ตื่นมาเป็นไงโอ
大家出发，
้
โอ้
ย
先离开这里。
ย ขอเคสเลย
团长。
แต่เย่ๆแรงเกินนะ
如果将来你能对人类保持绝对忠诚的话，我们一定会为你解除禁制的。你好自为之。
อุ้ยเจ้าดูแลตัวเองดีๆแล้วกัน
อุ๊ย
我相信
ซับซึง
您一定会信守承诺，龙皓晨。
อ๋อ
อ๋อ
อยู่ร่วมกันไม่ได้สินะ
你是我见过最优秀的人类骑士，
ประทับใจหรือเปล่า
但仁慈就是你最大的软肋。
อืม
อ๋อ
เผาทิ้งเลย
只有死人才能保守秘密。
อืม
โห
你可是第一个既救了我，又要杀我的人。龙皓晨，我一定要得到你！
โหดเนี่ย
อ่ะโอเค
สืบสานตำนานหัวอู่
冷晓，等你醒来之后，你就会忘记关于猎魔团的一切。
อืม ลบความจำน้อง
等我醒来之后，就会忘记关于猎魔团的一切。只有我们两个逃出来，
อืม
其他人全都死了，明白吗？
ป้อนข้อมูลสุด
ชอบมากอยากได้มาครอบครอง
团长，那个月夜
ๆใช่
真的可信吗？
有禁制在，不管可不可信，他都只能选择和我们合作。
那我们为什么这么着急离开啊？
能动用禁咒，他的身份在魔族绝对不低。我担心
อืม
会有高阶魔族来接应他，趁早离开最为保险。
อืมอากาเลสอะมาแน่โอ้โหสวยจัง
พอน้ำไหลผ่านนี้ต้นไม้ขึ้นเลยนะ
โอ้โห
เผ่าจันทราเนาะ
อุดมสมบูรณ์เนาะ
父亲大人，
ท่านพ่อ
您怎么来了？
พ่อ
อ๋อพ่อเขา
อากาเลสแน่เลย
เออ
โอ้โหสวยใช่
เขาเรียกท่านพ่อนี่
หมายถึงแบบว่าชุดสวยองค์ประกอบสวย
ชุดสวยใช่ปะ โอ้โห
该回家了。
โอ้โห
โอเคอยู่ทีมนี้
<laughs>
โอ้โห
โอเคโอเคอยู่ทีมนี้
โอเคเลือกทีมแล้ว
หยุดทีมท่านพ่อแล้วกัน
เออเพราะอะไรเพราะ
ใช่ อยู่อยู่ทีมอสูรทุกคนเลย
เออเพราะว่าชุด costume คือสวยเหลือเกิ
ใช่ทีมล่าอสูรไม่ยอมเปลี่ยนชุดอ่ะ
น เออไม่ยอมเปลี่ยนสักทีหนึ่ง
ใช่
เท่าเฉินบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะเจอตอนหลังอะนะ
เออเดี๋ยว
อ่าได
จะ
มี
้อ่า
เดี๋ยวมี
มีชุดเออ
ได้
อีก
จะรอดูจะรอดู
อ่ะตอนนี้ก็ดูแบบนี้ไปก่อนละกันเนาะโอ้แต่แบบสวยจริง
อ่าฮะ อืม
เนาะแล้วก็ได้รู้แล้วว่าอากาเลนน่าจะเป็นพ่อเป็นพ่อเลยแหละเออเขาเรียกว่าท่านพ่อเลยเนาะ
อืม ก็เรียกท่านพ่อ
เออเรียกท่านพ่อขนาดนั้นเนาะเป็นพ่อของท่านของเย่เย่อีกทีหนึ่งอะไรอย่างนี้แล้วเย่เย่ก็คือตอนนี้ก็คืออารมณ์แบบทางเราท่านเกียรตินี่หรอ
อืม ใช่แต่ก็อยากได้เขามาครอบครองเขาเป็นคนที่แบบว่าทั้งปกป้องเราแล้วก็อยากฆ่า
ใช่ไหม
อย่าฆ่าเรา
เราเออ
อยากฆ่าเรามันมีความรู้สึกแบบบางอย่าง
เออ
แล้วบวกกับสายตาที่เห็นว่าตอนที่แบบอ่าเฮาเฉินกับเฉยเขาจับมือกันมันมีความแบบอิจฉา
อืม อืม ใช่แล้วก็เลยแบบว่าขอหน่อยขอขอสักนิดนึงแบบว่าหรือว่าต้องให้เรียกว่านายท่านให้แบบว่าใช้เออแบบว่ามีความแบบหึ
เออ
ยังไง
มันร้ายมากเลยนะ
จริง
เรื่องนั้นกูใช้เออแบบ
ปั่นๆหน่อยเออ
เฉยหน้าแบบว่าอินนี่
เป็นฉันฉันไม่กล้านะฉันโดนไอ้นั่นน่ะพันแบบว่า
แอกกันนะ
เออแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ
เออมีข้อมีข้อห้ามวัฏจักรอยู่นะ
มันเป็นเออห้ามรู้จักใช่ป่ะที่แบบว่าใช้น่าจะเป็นไอ้วิชาลับหรือวิชาอะไรบางอย่างของของวิหารนาคานั่นแหละ
เออ วิชาของของเออ
ที่เขาเฉินเขาถามอยู่เนาะก็เป็นการทำเหมือนเป็นพันธสัญญากัน
เออ
ให้ให้มันฝังรากลึกของหัวใจไปเลยนะ
ถ้าพูดความจริงออกไปหรือแบบว่าเหมือนรู้สึกจะทรยศต่อเราหรืออะไรเงี้ยก็คือแบบอยู่ไหนก็สามารถ
อืม ใช่
ฆ่าได้ทันที
บังคับได้
เออฆ่าได้
เออ
เออ
ทันทีแล้วก็วิธีการวิธีการที่แบบจะประคองอาการก็คือ
เออ
จะต้องมาหาเขา
ปีละครั้ง
หนึ่งปีละครั้ง
ปีละครั้งอารมณ์เหมือนถูกยาพิษเหมือนกันนะ
ใช่
เออ
<laughs> ต้องมาหาเขาแบบว่าปีละครั้งเนาะแล้วก็จะทำให้แบบว่าคลายไปได้ก็มีทางเดียวก็คือแบบว่า
เขาเนี่ยเป็นคนปลดให้หรือแบบว่านั่นแหละเผาสูญตาย
ปลดให้ ตายหมดประมาณนั้นเออนะก็เป็นข้อตกลงกันอะไรอย่างงี้ซึ่งตอนนี้ก็ทำอะไรไม่ได้เนาะ
เออ
อืม
อืม
ก็ต้องทำตามนี้ไปก่อนอะไรอย่างงี้แล้วก็โหตอนแรกก็บอกว่าทำให้ลูกน้องตัวเองสลบเนาะเดี๋ยวจะลบความจำสุดท้ายก็เผาฆ่า
อืม
อืมก็ฆ่าทิ้ง
ทิ้งหมดเลย
วิธีการรักษาความลับก็คือต้องตายเท่านั้น
เออเหลือไว้เพียงแค่น้องสาวตัวเองเท่านั้นแล้วก็มีการป้อนข้อมูลให้น้องสาวตัวเองใหม่ด้วย
อืม อืม ใช่
เออว่าแบบโอ้โหเซ็ตไปหมดเลย
มีแค่เราสองคนที่แบบว่ารอดออก
หนีออกมา
ทำตามสัญญา
มาได้ทุกคน
ได้
ไงว่าไม่ให้ใครรู้อะไร
ตายหมด
เออ
อืม
แบบนี้
อ่านะก็ประมาณนี้สำหรับ อี พีนี้แต่ว่าสนุกมากตอนที่แบบหนีออกมาจากไอ้เป็นกอง
อืม อ่าตรงนั้นอ่ะ
ภูเขาอะเนาะ
เออ
อืม
โหสนุกมากจริงๆแล้วก็ได้เห็นแม็กดาวแล้ว
ก็ต้องเอ่อแม็กดาวได้แบบว่าแปลงกายเป็นแปลงเป็นใครไม่เป็นแปลงเป็น
เป็นมังกรพริก
มังกร
มังกรอะไรพลิก
อะไรนะ
อะไรนะพลิก
ฟ้าอะไรอ่ะ
มังกรพริกฟ้าใช่ไหม
ฟ้าเออของท่านแบบเทพอสูร
ราชันราชันเทพสูรอีกที
เออชาเทพอสูร
ใช
นึง
ด้วยแบบโอ้โห
่
แปลงกายใหญ่นะ
ไอ้พวกนั้นก็ไม่รู้เรื่อง
เออเล่นใหญ่นะ
น้อมทรง
ฟ้า ฟ้าบาท
<laughs> น้อมทรงหารู้ไหมตัวปลอม <laughs>
มีดอกไม้โยนหัวขนาดนั้น
อ่าแต่ก็ถือว่าสำเร็จเนาะพาช่วยออกมาได้เนาะนะครับผมอ่ะโอเคแต่อันนี้ก็จบแล้วนะผมสำหรับ
อืม
Reaction กับแอนิเมะผนึกเทพบัลลังก์ราชันใน อี พี ที่ เจ็ดสิบห้า นะครับก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy แล้วก็สนุกไปด้วยกันนะครับก่อนจากกันไปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับแล้วก็ฝากแท็ก IPOND TV ใน X ด้วยนะครับสำหรับวันนี้พวกเราสามคนก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ไปเจอกันใหม่ทีนึงกับ Reaction ใน อี พี หน้านะครับผมวันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ